ยมาที่ได้
จุด ดาวเทียมประเทศไหนอ่ะเขาก็ส่องมาเห็นบ้านมึงก็เป็นเหมือนกันหมดแหละ
จ้า
นะไม่ต้องคุณพ่อมึงหรอกออสเตรเลียน่ะเขาก็รู้เขารู้ความจริงแล้วเขาเป็นคนส่งหลักฐานเองว่าพวกมึงอ่ะเป็นคนยิงก่อน
ฉลาดเหลือน้อย ฉลาดเหลือน้อย นะ
เขารู้กันทั่วโลกแหละว่าพวกมึงเป็นคนยิงก่อน
ใช่ใช่
ก็มีแต่ประชาชนชาวเขมรนั่นแหละที่โง่งมงาย
ฉลาดครับฉลาด แต่ฉลาดไม่เหลือน้อย
ดักดานเหมือนควายอยู่ในคอก เขารู้กันไปหมด
สุดยอดนะ
ไอ้บอยเขาอยู่ต่างประเทศอะเขารู้กันหมดแหละมีแต่มึงนั่นแหละไม่รู้ว่าพ่อมึงเป็นยังไง เอ๊ะแต่กูสงสัยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะไม่ยิงไปประเทศเขมรก่อนหรอกเพราะประเทศไทยจะร่วงรู้ว่าทุกคนบนโลกใบนี้ทุกประเทศ เขามีดาวเทียมถ้าเรายิงก่อนแล้วเราเป็นฝ่ายผิดทำยังไง
มาพอดีเลยกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย คิดถึงผมไหมเนี่ย คิดถึงป้านะเนี่ยอะ ป้าครับ เวลาที่ปะทะกันช่วงแรกนะ ทำไมคนประเทศป้าเนี่ย หรือผู้สื่อข่าว โทรทัศน์ทุกช่องเลยของประเทศป้านะ ก็ไปแหกปากกันบอกว่ากัมพูชายิงก่อน แล้วก็ไปบอกประชาชนบ้านป้าเนี่ยบอกให้ไปติดแฮชแท็กกัน กัมพูชายิงก่อน นะ ถ้ามันชัดขนาดนั้นไม่เอาหลักฐานมาเลยล่ะ ฮะ ป้าครับ กล่องวงดาวเทียมครับไม่ใช่กล่องวงจรปิดนะ อันนี้ดาวเทียมครับ นะ ถ้าแบบมีหลักฐานชัดขนาดนั้นน่ะ ก็เอามาสินะ แต่ไอ้ที่เห็นนี่คือยังไงอะ เอาไอ้ผู้สื่อข่าวของประเทศป้าเนี่ย ที่มีแบบพันธมิตรอยู่ต่างประเทศนะ แล้วก็ไปป้อนข้อมูลให้เขาไปป้อนให้ประเทศนู่นประเทศนี่ แล้วป้าบอกว่าออสเตรเลียนี่เขามีเนี่ย ไม่เห็นมีนะ ไม่เห็นมีภาพจากออสเตรเลียเลยนะ ออสเตรเลียที่ป้าบอกเนี่ยคือ ทุกคนเลยไหมหรือแค่บางคนที่ คนบ้านป้าไปป้อนข้อมูลให้เขา นะ ดาวเทียมครับ ไม่ใช่กล่องวงจรปิด เนาะ ประเทศป้าก็รู้อยู่แล้วว่าใครยิงก่อนยิงหลังอ่ะ ไม่มีใครรู้หรอกมันอยู่ที่ใครเสนอข่าวในเก่งกว่ากันนะประเทศผมในเสนอ ไม่ชนะประเทศป้าอยู่แล้วประเทศป้านี่คือไอ้ผู้สื่อข่าวนี่ใหญ่ๆแล้วก็มีพันธมิตรมีอะไรต่างประเทศเยอะแยะนะไอ้เรื่องข่าวเรื่องอะไรนี่คือ ประเทศผมนี่เสียเปรียบ นะ รู้ไง ประเทศป้ารู้ไง ว่าไอ้เรื่องข่าวเรื่องอะไรในประเทศผมเนี่ยเสียเปรียบก็เลยแบบยิงก่อนไง เนี่ยสาเหตุนะป้ารู้ยัง